ผู้ชมนะครับผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะฮะวันนี้ก็ตามคำเรียกร้องครับหลายๆท่านขอมานะครับเป็น อะไรนะลืมไปแล้วเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์อีกทีครับ ไหล่อ๋อไหล่ติดท่านผู้ชมที่เป็นไหล่ติดนะครับ ยกไหล่ไม่ได้นะยกแขนไม่ได้ครับเพราะไหล่ติดเกิดจากอาจจะเกิดจากใช้ไหล่มากเกินไปหรืออาจจะเกิดจากการกระแทกอย่างรุนแรงเช่นหกล้มแล้วมือไปเท้าพื้นนะครับหกล้มมือไปดันพื้นอย่างนี้นะครับกระแทกปึ๊กขึ้นไหล่เอ็นหัวไหล่ฉีก ปวดโคตรเลยนะครับยกไม่ขึ้นยกไหล่ไม่ขึ้นนะครับ วันนี้มีวิธีรักษานะครับเอ็นหัวไหล่ฉีกหรือไหล่ติดหรือไหล่เสื่อมนะดูคลิปนี้ครับสามารถทำให้ผู้ชมนั้นหายและกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมแน่นอนนะครับส่วนนี้หมาไม่ได้ตายนะนอนหลับ <laughs> เดี๋ยวเขาคิดว่าตาย รอแป๊บนะครับ วันนี้ท่านผู้ชม เวลาท่านผู้ชมมีอาการนะปวดไหล่ปวดแบบปวดมากๆเลยนะแล้วก็ไหล่ติดนะครับ จากเหตุที่ผมบอกเมื่อกี้นะสาเหตุต้นๆนะครับให้ท่านผู้ชมทำแบบนี้นะครับ วิธีแรกครับให้ท่านผู้ชมเอามือครับลงไปที่พื้นนะครับแล้วก็ใช้ปลายนิ้วข้างที่เป็นนะวาดไปที่พื้นนะแล้ววาดเป็นวงกลมครับวาดพื้นวงกลมด้วยการ ใช้ไหล่ เป็นตัวหมุนนะอย่าใช้แขนหมุนนะครับให้รู้สึกว่าไหล่นะเป็นตัวหมุนแขนนะเนี่ยหมุนเข้าใน30 ครั้งนะครับ เสร็จนั้นพอครบ30 ครั้งเสร็จปุ๊บให้หยุดนะครับแล้วก็หมุนออกอีก30 ครั้งนะครับ มันจะปวดมันจะเสียวมากถ้าใครเป็นหนักนะก็ต้องทนนะครับ ให้ใช้ไหล่หมุนนะอย่าใช้แขนนะครับพอมันจะหยุดก็เอามือช่วยหยุดนะเพราะมันปวดไงแล้วก็เอามือช่วยหยุดนะครับ ท่าที่1เสร็จปุ๊บท่าที่2ท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมหากำแพงมาหรือว่าผนังอะไรก็ได้นะเอามือไปชิดกำแพงอย่างนี้นะครับข้างที่เป็นนะ จากนั้นให้ท่านผู้ชมนะครับเดินเข้าไปหากำแพงแล้วก็สไลด์มือขึ้นไปจนกว่าแขนจะติดหูซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากแต่เราต้องทำถ้าไม่ทำ แขนที่เป็นอยู่มันจะลีบลงลีบลงแล้วมันก็จะใช้งานไม่ได้มันจะยกขึ้นมาไม่ได้คุณจะเสื่อมสมรรถภาพแขนข้างนั้นไปเลยเพราะฉะนั้นคุณต้องรีบทำนะครับเอาแขนติดผนังเดินเข้าไปแล้วก็สไลด์มือขึ้นครับเดินเข้าไปสไลด์มือขึ้นเดินเข้าไปเดินเข้าไปครับจนกระทั่งแขนแนบหูครับแล้วค้างไว้30 วิ มันจะปวดและทรมานมากๆเลยนะใครที่เป็นให้อดทนไว้นะครับพอครบ30 วิเสร็จปุ๊บอย่ากั้นลมหายใจนะครับ ให้ท่านผู้ชมถอยหลังครับแล้วก็สไลด์ลงครับ สไลด์ลงครับ ค้างไว้นะครับแล้วก็ปล่อยลง แขนท่านผู้ชมจะชาขึ้นเป็น2เท่า จะชาขึ้นเป็น2เท่าไม่ต้องไปตกใจนะครับเพราะเป็นท่าบริหารนะครับพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บท่านผู้ชมก็ก้มลงครับแล้วก็แกว่งอีกครับ แกว่งข้างใน30ข้างนอก30ทำอย่างนี้ครับผสมผสานกันไปนะครับ ทำตอนไหนบ้างล่ะทำตอนเช้าครับกลางวันเย็นก่อนนอนนะครับ หยุด อย่าลืมนะครับเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน4เวลาทำบ่อยๆครับให้มันเกิดการยืดให้กล้ามเนื้อมันยืดนะครับไม่งั้นมันจะเป็นพังผืดเกาะที่ไหล่คราวนี้รักษายากนะครับ พังผืดเกาะที่ไหล่เพราะอะไรเพราะเราไม่ใช้งานแขนข้างนั้นนะครับแล้วเราก็กินยาแก้ปวดมากหรือฉีดยาแก้ปวดมากมันจะเป็นพังผืดนะครับ ให้แตะกำแพงนะครับแล้วเดินเข้าไปแล้วก็สไลด์ไปเรื่อยๆนะครับ จนหน้าแนบแขนครับ ครบ 30 วินาทีก็สไลด์ลงครับ มันจะปวดมากนะบอกก่อน ปวดมากๆต้องอดทนนะครับ พอทำเสร็จแขนจะรู้สึกชานะ ก็ไม่เป็นไรครับปกตินะครับ นี่คือวิธีรักษาเอ็นไหล่ฉีกเอ็นไหล่ติดนะครับ หาย 100% ระยะเวลารักษาอยู่ที่ประมาณ 3 เดือนขึ้นไป แล้วแต่เป็นมากเป็นน้อย ถ้าเป็นน้อยก็ไม่นานครับ ถ้าเป็นมากก็นานอาจจะไปถึง 8-9 เดือนนะครับ แต่หายแน่นอนโดยที่ไม่ต้องกินยาเลยนะครับ ผมนี่เอ็นไหล่ฉีกอย่างกว้างครับ รักษา 9 เดือน ใช้ท่านี้รักษา 9 เดือน หายโดยไม่รู้ตัว เดี๋ยวนี้สบายครับ ยกแขนได้แล้ว สมัยก่อนผมเป็นนะ ผมยกแค่นี้นะครับ โอ้โห ปวดแล้วครับ แค่นี้ก็ปวดแล้ว จะขี่มอเตอร์ไซค์ต้องเอามือจับคว้าแฮนด์ ขับรถยนต์เอามือจับคว้าพวงมาลัย โอ้โห มันยกเองไม่ได้ครับท่านผู้ชมนะวันนี้ทำท่าที่ผมสอนรับรองครับ คุณจะกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม แขนคุณจะกลับมามีกำลังเหมือนเดิมเห็นไหมจะสังเกตนะครับ แขนขวาผมจะใหญ่กว่าแขนซ้ายเห็นไหมคุณดูนะ แขนขวาของผมเนี่ยใหญ่กว่าแขนซ้ายนะครับ เห็นไหมเพราะแขนซ้ายผมไม่ได้ใช้งานมานานนะครับ เพราะว่าเอ็นไหล่มันฉีกมันก็ไม่ค่อยได้ใช้งานนะมันก็ลีบลงลีบลงท่านผู้ชมนะเล็กออกกันไปข้างหนึ่งเนี่ย สังเกตนะครับว่าแขนผมข้างซ้ายจะเล็กกว่าข้างขวานะครับ ข้างขวาจะใหญ่กว่านะครับเนี่ยนะข้างเนี้ยจะใหญ่กว่าข้างนี้เพราะข้างนี้ใช้งานน้อยนะครับ เพราะมันตอนนั้นมันลีบแล้วมันก็เอ็นหัวไหล่มันฉีกแล้วมันก็เลยไม่ได้ใช้งานครับเอาผ้าพันคอมาพันแขนแล้วคล้องคอเงี้ยตลอดเวลาเลยนะจึงต้องรีบรักษานะครับทำตามผมหายแน่นอน ใช้ระยะเวลาหน่อย ไม่สามารถทำวันนี้พรุ่งนี้หายต้องใช้ระยะเวลาในการรักษา ใครยังไม่เชื่อว่าหายจริงให้อ่านคอมเมนต์ใต้นี้นะครับ จะมีคนที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายเนี่ยเขามาลงคอมเมนต์ให้เพราะเราอ่านเราจะได้มีกำลังใจขอบคุณทุกคนที่มาลงคอมเมนต์ให้ขอบคุณมากๆเลยนะครับอย่าลืมสนับสนุนรายการนะครับตามไปที่บัญชีนี้ครับวิโรจน์แซลิมธนาคารกรุงเทพผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนกับจ่าพันวิโรจน์อย่าลืมนะครับ ช่วยผมแชร์หน่อย คุณจะได้บุญด้วยกัน ผมก็ได้บุญ คุณก็ได้บุญเหมือนกันนะ คนอื่นที่ได้เห็นคลิปเขาจะได้รักษาตัวเองได้นะครับ ท้ายที่สุดอย่าลืมผมเปิดช่องมา 10 กว่าปีแล้วครับ รักษาหมอนรองกระดูกหลังทับเส้น หมอนรองกระดูกคอทับเส้น เข่าเสื่อม เข่ายึดข้อมือล็อกนิ้วล็อกเนี่ยได้หมดนะครับรองช้ำเนี่ยครับได้หมดนะครับ เข้าไปดูครับติดตามก่อนนะจ่าพันวิโรจน์แล้วเข้าไปดูก็จะมีคลิปสอนมากมายเลยนะครับ เก็บคลิปของผมเป็นยาสามัญประจำบ้านนะครับ แล้วคุณต้องได้ใช้แน่นอน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ น่ารักเนี่ยน่ารักเนี่ย